ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สัญญาพามากินนะคะ นี่ ขนมจีน นี่ไงคะพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะ พี่น้องคะโอ้หมดเหรอ น้องดูสิ คิดว่าไม่หมดหรอกนะ นี่ไงคะพี่น้อง นะคะขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องค่ะยั่วๆจ้า นี่ นี่ ร้อนๆเลย นี่ค่ะพี่น้องขา ร้อนๆเลยเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะพี่น้องขา อ๋อ โอ๊ย ว่าจะได้กินนะพี่น้องขา ผักก็มีหอมต้นหอมผักชีลาว แล้วก็ ดอกหอมครับพี่น้องขา ดอกหอมนะคะ นี่ค่ะก็งานบวชหลานนะคะพี่น้องค่ะ แต่ไม่รู้เสียงลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เพลงอ่ะ มาค่ะ ดูสิ นี่ก็มี ส้มผักกาด ส้มผักกาดพี่น้อง นี่ค่ะ มาค่ะ ว่าจะทำแบบยาวอ่ะคลิป ทำแบบ อะไรนะ ตั้งยาวนี่ตั้งแนวตั้ง ไม่โปรดเลย อ่ะ มีมะเขือคืนเนี่ย มะเขือคืนด้วย น้องมาเปิดมือเลย ปลากระป๋องทำเรื่องอะไรก็อร่อยเมื่อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยปลากระป๋องเนี่ย น้ำยำปลากระป๋อง น้ำยาปลากระป๋อง แซ่บ ดอกหอม ดูสิ เข้มข้นมาก พรุ่งนี้ก็ไปแห่นาค โอ้ โอ้แซ่บ พี่น้องค่ะ ลืม นี่แคบไก่ แคบไก่ แต่ไม่กรอบแล้ว ใส่ถุงไว้ไม่กรอบ พี่น้องค่ะ มาเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ สุดยอดเลย อืม อ่ะ อร่อย ดอกหอม กำนี้10 บาท ชอบกินดอกหอมต้นหอมอ่ะ ว้า